โขลกกระชายกับพริกแกงเผ็ดและพริกแกงส้มนะคะ เดี๋ยวขอโขลกกระชายก่อน ไฟชัดปะ ใส่พริกแกงส้มครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงเผ็ดครึ่งช้อนโต๊ะ โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน เป็นทูน่าสเต็กในน้ำแร่นะคะ โซเดียมประมาณ 30% ก็โซเดียม 95 น้ำตาล 0% นะคะ ก็โขลกส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทูน่าลงไปแล้วเรานำไปผัดให้เข้ากัน ผัดออกมาก็จะมีลักษณะนี้นะ ใส่น้ำเปล่าประมาณ 1 ถ้วย ใส่น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลหล่อฮังก๋วย 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวต้มอีก หอมกำลังน่ากินเลย อร่อยนะคะ ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่า ใส่ลูกชิ้นปลา ซื้อมา 20 บาท ขนมจีนน้ำยาปลาทูน่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูขลุกขลิกน่ากินมากเลย